สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล ก็จะนำเหรียญเอียง มาให้ข้อมูล เกี่ยวกับ ราคาการซื้อขาย ให้กับเพื่อนๆนักสะสม คนรุ่นใหม่ ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญเอียง ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคมชาแนล ให้ช่องสมาคมชาแนลได้ มีกำลังใจทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญแปลก ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก็มาชมเหรียญแรกนะครับ เหรียญเอียง ด้านหน้านะครับ เอียงมากเอียงน้อย เท่าไหร่ก็ หมุนไปอยู่ดูด้านหลัง ครับนี่ก็เหรียญของรัชกาลที่10นะครับ ปี 2561 ที่เอียง นะครับเอียงประมาณนี้ราคาก็ ตั้งแต่10 บาทขึ้นไป นะครับ ตั้งแต่10 บาทขึ้นไป ไม่เกิน 20 บาท นะครับ ก็เหมือนกันหมดนะครับ ขนาดเดียวกัน ปีเดียวกัน สามเหรียญนี้ของรัชกาลที่10ราคาซื้อขาย ก็ตั้งแต่10 บาทขึ้นไป มีทั้งหมดนะครับ15 เหรียญ รวมทั้งตัวนี้ด้วย นะครับ ขนาดเดียวกัน ส่วนมากก็จะเป็นปีพ.ศ. 2556 นะครับก็มี ของร10 ปี 61 3 เหรียญ รวมทั้งหมดนี้เป็น15 เหรียญ นะครับ ราคา ราคาการซื้อขายก็อยู่ที่ 15 บาทอยู่ที่ 10 บาทขึ้นไป ไม่เกิน 20 บาท นะครับ ก็เพื่อนๆนักสะสม หรือว่ากลุ่ม ซื้อขายเหรียญเอียง นะครับก็ สนใจก็ทัก มานะครับทางช่องของเราก็ ยินดีแบ่งปัน นะครับ ติดต่อมาทางไลน์ เบอร์ไลน์ก็ 0826691762 สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ